โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้อง ลักเอาบ่วงเขาอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย บ่วงตัวเองลืมเอามา ใช้บ่วงเขาเลย บ่เป็นหยังเด้ออันนี้ค่ะ อัน อันกินพี่น้องกัน ใช้นำกันได้กินหม้อเดียวกัน เอาเอาผักใส่อีกผักใส่อีก ไทเรือนนี่มักกินผักหลายจ้ะพี่น้อง แซ่บ เอากินหมูอีก เป่าก่อนเป่าก่อน อืมแซ่บ เขาถามว่าโอ๊ยเจ้าคือกินสิแซ่บมันก็แซ่บละวะเนาะ ข้อยก็ว่าซี้แหละ เพิ่นว่ากินคือทรงสิจริงจังเนาะ แซ่บเนาะ ก็แซ่บแหละเนาะ กินแนวมักเนาะ กินบ่เบิ่งหน้าเบิ่งไผเดะ ข้อยกินเลยเดะข้อย เอาหมูใส่อีก เอา เอา เอาหมูใส่ให้มันเบิด เอาใส่มันเบิด นี่เพิ่นก็ทาวเส้นให้เดียวได้ ซุนเส้นเด้ เส้นร้อน บ้านข้อยฮ้องเส้นร้อนได้พี่น้อง อันนี้ก็ฮ้องวุ้นเส้น บ้านข้อยก็ฮ้องเส้นร้อน เอา เอาหมูลงอีก เอาหลายๆ ใส่จนเบิดเลย บัดนี้รอบสุดท้ายแล้ว ไผกินบ่ทันก็อย่าเด้อ กินผักไปก่อน มันสิได้ย่อยง่าย แซ่บสุดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใช้ให้ข้อยไปเอาหั้นเอานี่แหละ กลับมาเพิ่นก็กินเบิดแหละ กลับมาสิเหลือให้ข้อยกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ใช้ข้อยไปเอาอันนั้นอันนี้ เพิ่นก็ว่ากินปะมันให้มันเบิดซุเจ้า กินปะมันเบิดซุเบิด มันมาจั่งบ่เหลือหยัง โอ๊ย ข้อยก็ฟ้าวมาแหล้วเนาะ ใช้ข้อยไปเอาของเฮ้ย ข้อยก็ย้านเพิ่นกินปะเด้ เอากินกิน อืม กินยามใดก็แซ่บยามนั้น กินคำใดก็แซ่บยามนั้น เอากิน แซ่บแซ่บ ผักบุ้งก็กรอบกรอบ เพิ่นว่าขอแจ่วแหน่มันเบิดแล้ว บ่เบิดแนวใดเพิ่นนั่งกินตั้งหน้าตั้งตากิน ข้อยจักไปเอานั้นจักไปเอานี้ ซุเพิ่นว่าพากันกินเบิด กินไวไวกินไวไว ให้มันกินน้อยมันจั่งจ่อย เพิ่นว่า เพิ่นว่าได อืม แซ่บแซ่บ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อันนี้แม่นผ้าขี้ริ้วเด้อข้อยกิน คนไปคนมาแล้วมันยังบ่สุกเลยซุเพิ่น มันยังบ่สุก คนไปคนมา คนไปคนมาแหละ ดีแต่หม้ออันนี้ค่ะมันร้อนไวซุเจ้าเอ้ย พี่น้องเอ้ย หม้อสุกี้อันนี้ค่ะ ข้อยใช้มาหลายปีแล้วเดะ หม้ออันนี้เดะ คักคัก เปิดนี่บ่ทันได้ฮอดสามนาที สองนาที สามนาทีก็ร้อนล่ะ เหมาะกับการคนใจร้อนคือข้อยนี่ล่ะ อย่าลืมอันฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจ ให้สาวคำม่วน คนต่างถิ่นคนนี้เด้อจ้า กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนเด้อ ที่ให้โอกาสบ้านหลังน้อยๆของข้อย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันนี้ก็บ่สำบายได้พี่น้องเอ้ย เป็นหวัด เป็นหมูหมูหมู อากาศก็ร้อนเข้ากันเข้ากันพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อสิเป็นกำลังใจให้น้องนาง ให้น้องนางคนนี้สาวลาวคำม่วน กราบสวัสดีจ้า